สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ วันนี้อยู่ในเกม Bleach เช่นเคย Bleacheternalsoul แต่วันนี้เราจะมาอยู่ในในเซิร์ฟเวอร์สายฟรีกัน สี่สองแปด ที่เราได้ปั้นไว้เมื่อเดือนที่แล้ว ลงคลิปไปแค่หนึ่ง อี พี เท่านั้น แล้วก็ไม่ได้ลงอีกเลย เพราะว่านานๆจะเข้าสักที เข้ามาบอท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 แล้วก็ออก มีเวลาก็เข้ามาเล่นบ้าง แต่วันนี้จะมาให้ดูว่าสายฟรีก็มีเบียร์ได้ ตอนนี้ยังไม่เติมเลยนะจากจากบาทก็ยังไม่ได้แตะเลย สายฟรีมีเบียร์ได้ยังไง มีเบียร์จากตรงนี้ เพราะว่าตอนเราเวลเลเวลหกสิบอะเราจะได้ของรางวัลมา เราจะได้แต้ม วี ไอ พี รับไปแล้วล่ะ ตอนแรกมันเวลเวลห้าสิบเก้าอยู่ เวลหกสิบก็รับไปแล้ว สักนิดนึง กี่แต้มไม่รู้จำไม่ได้ละ มันก็เลยทำให้แต้มตรงเนี้ย ขึ้นถึง วี ไอ พี ห้า พอ วี ไอ พี ห้า มันก็จะสามารถซื้อเบียร์คุยะได้ ในราคา ห้าร้อยแปดสิบ ทอง ห้าร้อยแปดสิบ หยก แล้ววันนี้ก็เป็นกิจกรรมของปู่พอดี มีมีใช้หยกพอดี ก็จัดเป็นซะหน่อย อย่าไปรอ จัดไปเลยเบียร์คุยะ นี่เราก็ได้เบียร์คุยะมาแล้ว เบียร์คุยะอยู่ในกระเป๋า ผสมเบียร์คุยะ ปึ้งแดงขึ้นมา อืม แชร์สักหน่อย เรียบร้อย เราได้เบียร์คุยะมาแล้ว เรามาดูกันว่าเราปั้นเบียร์คุยะได้ถึงไหน เบียร์คุยะตอนนี้อยู่ที่สามดาว เปิดพันธนาการก่อน พันธนาการก็จะมีนี่ อิจิโกะกับบะอะไรที่เรามีอยู่แล้ว เพิ่ม attack มา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เราเปิดพรสวรรค์ พรสวรรค์ตรงนี้ดีนะ เป็นพรสวรรค์ที่ดีเลย ก็คือเราจะได้หยก ได้ได้โทเค็นไว้สุ่ม ไว้สุ่มตัวในตู้ปกติ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงได้หนึ่งครั้ง ได้หนึ่งอัน ถ้าเราอัพไปเรื่อยๆ มันก็จะเด้งลดเวลาลงไปเรื่อยๆเหลือ หกสิบ สี่สิบแปด สามสิบหก ยี่สิบสี่ อันนี้ก็น่าจะรู้กันแล้ว แล้วเรารีบไปรับก่อนตรงนี้ พอเราอัพปุ๊บ มันก็จะได้ตรงนี้เลยหนึ่งตัวเห็นปะหนึ่งอันโทเค็น แล้วก็นับไปอีก เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงจะได้อีกเรื่อยๆเรื่อยๆ แต่ถ้าเราอัพไปเรื่อยๆ มันก็ได้ลดลงไปเรื่อยๆ ได้ไวขึ้น แต่ถ้าหลังๆมันก็ไม่คุ้มหรอก การจะอัพให้ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้หนึ่งอันน่ะ มันดูว่าเอาเอาไปทำอย่างอื่นดีกว่า อืม เพราะว่าเงื่อนไขในการอัพแต่ละครั้งอ่ะ มันต้องมีดาวเบียคุยะให้ หกดาวด้วย เจ็ดดาวด้วยถึงจะอัพได้อะไรพวกนี้ เรามาลองอัพเบียคุยะกัน อัพ อัพ อัพเลเวลไปก่อน เลเวลตอนนี้เราสูงสุดอยู่ที่ หกสิบ ไม่รู้ในเซิร์ฟเขาไปถึงไหนแล้วนะ แต่ก็น่าจะไปสัก หกสิบสอง ไม่ได้ห่างจากเรามาก หกสิบสอง หกสิบสาม พวกอินโดสามคนเขาก็อัดกันนะ อัดกันอยู่นะ มาเล่นด้วยกันเนี่ย พอเล่นด้วยกันปุ๊บมันก็สนุก อ้าวเต็มแล้ว โอเค อัพ skill เบียคุยะ อัดไปเลย หกสิบ สวย อัพไอ้นี่ก่อน คุณภาพก่อน สักม่วงแล้วกัน แต่กวาดล้างได้ไหม ได้อยู่นะ อัปเกรด ถึงม่วงแล้ว เรายังซื้อได้อีกนะเนี่ย ซื้อให้หมดไปเลย ไหนๆก็มีกิจกรรมคืนหยกละ ซื้อเข้าไป อัพเข้าไป เบียร์ เบียร์แบกได้อยู่ อัพเข้าไป อ้าว ไม่พอหมดแล้ว จบ เปิด โซที่ใส่น่าจะเป็นโซคริ แต่อันนี้เรามีเลือดไหลก็ใส่เลือดไหลไปก่อน พอดีเลย เบียคุยะมันมี มันมี skill เลือดไหลอยู่ ulti ก็เลือดไหลได้ เราก็ใส่เลือดไหลไปก่อน แต่ถ้าดีกว่าน่าจะเป็น critical หรือทำลาย อัพอันนี้ อ่ะ เขียวก่อนแล้วกัน แล้วเราค่อยมาเล่นแบบว่าอัพแค่อาวุธอย่างเดียว โอ้ ไม่มีหยก ไม่มีอันนี้แล้วนี่หว่าเขาปั้น เก็บไว้ก่อน แค่นี้ก่อนก็ได้ แค่นี้เบียร์เราก็อยู่ที่พลังหมื่นสี่ละ Attack อยู่ที่หนึ่งหมื่นหนึ่ง หนึ่งหมื่นหนึ่ง ถ้าไปเทียบกับตัว เอส เอส อาร์ ที่เรามี โอ้ย ยังสู้ไม่ได้ อ้าว ปลดพันธนาการได้ด้วย เพิ่งเห็น เรามาลองไล่ปลดพันธนาการดู เพื่อจะมีอะไรขึ้นมา อ้าว นี่ อิจิโกะได้ปลดพันธนาการ ได้เลขขึ้นมา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่มีละ มีอีกไหม มีอีกไหม ด่านก็ยังไม่ได้ลงถึงไหนเลย เดี๋ยวไปดูกันว่าด่านถึงไหนละ นี่ได้ปลดพันธนาการอีกแล้ว ไล่ปลดพันธนาการไปก่อนนะ มันจะเพิ่มพลังพลังลบให้ทีมเรา ได้เยอะอยู่เหมือนกันนะ เบียร์ของยาตัวเดียวนะ โอ้ พันธนาการมาเต็มเลย ถึงได้ว่าการเติมแบบครั้งแรกแล้วมันไปไกลกว่าพวกที่ไม่ได้เติมเลย เพราะตรงพันธนาการนี้ก็มีผลอยู่ โอเค ดูว่ามีอะไรต้องทำมั่ง หอคอยนี่ยังไม่ได้ไต่เลยนะ อ้าว ได้เบียร์ได้ปลดอันนี้ด้วย พอได้อันนี้เราก็ได้นี่สิ งินอัพได้เป็นสี่ดาว อัพไปเลย พออัพสี่ดาวแล้วก็จะปลด skill ได้ โหแต่ตังค์น่าจะใช้เยอะอยู่เหมือนกัน อัพไปได้สักห้าสิบพอ ห้าสิบ passive นี่ก็โอเคอยู่ passive ของงินก็คือ หลังอิชิมารุงิน Fury Attack ฝ่ายศัตรูสุ่มตัวละครได้รับ ได้รับ damage เมื่ออิชิมารุอิชิมารุงินอยู่ในสนาม พันธมิตรทั้งหมดสร้าง damage ใส่เพิ่มเติมใส่เป้าหมายเลือดไหล อ๋อ ถ้างินอยู่ในสนามอะตัวที่ของเราที่ตีฝั่งตรงข้ามที่มีเลือดไหลอะจะโดนจะได้แรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ อืม ก็โอเคอยู่ เราลองไปลง หอกันโดยใช้เบียร์คุยะดีกว่า ไหนๆก็ได้ละ ปรับเป็นเบียร์คุยะไปเลย ปรับพื้นหลังนิดนึง นี่ โอเค เซมบงซากุระ ก็ต้องอยู่ในซากุระ ใช่ปะวะ ใช่ซากุระไหมเนี่ย ใช่แหละ นี่ก็ซากุระ อ่ะ ลองไปลงหอกัน หอไม่ได้ลงเลย อยู่ร้อยแปด อ่า ปรับเป็น เอาเบียร์เข้ามาใช่ไหม อ่ะ เอาเบียร์มายืนตรงนี้ ยืนหลังดีกว่า อ่า ประมาณนี้ก็ได้ ยังไม่มีหอหงอีกสองตัว ถ้ามีหอหงอีกสองตัวก็จะแบบใช้หอสองสองสองอยู่ มาซึโมโต้ฟูรี่ไปก่อนทีหนึ่ง เพื่ออาจจะติดใบกับหัวพัน โอเคได้หนึ่งตัว แล้วก็โยน skill ไป ดี ฆ่าไปเลยแล้วกัน เคมปาจิอาจจะได้ก็จะได้ฟูรี่ได้จริงๆด้วย เคมปาจิมันได้ฟูรี่เร็วกว่าตัวอื่นตรงที่ passive ของมันของตัวมันตัวตัวเสือขาวก็คือ เป็นตัวเดียว น่าจะเป็นตัวเดียวแหละ ที่ถ้าฝั่งศัตรูตายแล้วอ่ะ จะได้ฟูรี่สามร้อย สามร้อยแต้ม ในขณะที่ตัวอื่นได้ประมาณร้อยกว่านิดๆ มันก็เลยทำให้ เอ้า เราจะใช้เบียร์นี่นะ โอเค ได้ใช้ ulti เบียร์ แรงอยู่นะ ไม่ได้ลงเลยนะเนี่ย ลด ใบไปก่อน ไม่ใช่ลดใบ สุ่มใบ เอ้า ได้ ได้ลดฟูรี่ด้วย ยิงเข้าไป พอมาซึโมโตะเราใส่นี่ไว้ เราใส่ ฮานาทาโร่ไว้ โซฮานาทาโร่ มีโอกาสที่จะลดฟูรี่ฝั่งตรงข้าม อ่า เมื่อกี้น่าจะฆ่ามาซึโมโตะ อิจิโกะน่า น่าจะได้ น่าจะได้ฟูรี่สักหนึ่งที สวย ด่านนี้มันก็ง่ายๆอยู่แล้ว เพราะตัวเราไปไกลแล้วแหละ แต่เราไม่ได้มีเวลาลงไง มันก็เลยดูไม่ได้ยากอะไรเกินไป เขาติดกันที่ สองร้อยสิบ สองร้อยสามสิบ ไปแล้วมั้ง อืม ซุยฟงมันก็ดีอย่างตรงที่เลือดฝั่งตรงข้ามเหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือเท่าไหร่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ จะติดโฮมงกะ โฮมงกะคือฆ่าให้ตายทันที โฮมงกะก็ดีอีกอย่างหนึ่งก็คือตีสองที ตีสองที ถ้าโดนโฮมงกะสองทีก็คือตายทันที ในต้นเกมนี้ เขา นิยมใช้กันนะ ไอ้ซุยฟงเนี่ย ใครได้ซุยฟงก็ถือว่า โอเคเลยแหละ รถฟูรี่ โอ้โห ติดบล็อกคู่เลย ก็ยังดี น่าจะฆ่าได้ตัวหนึ่ง โอเค อืม แต่เรายังไม่ได้อัพไปนี่เลยเนี่ย โซตัวละครของเบียร์ โอ้โห ตายละ เบียร์คุยะ จุ่ม โดนซุยฟงเก็บไปเรียบร้อย เปิดอันติไป ฟูรี่ ลดเกราะไปสามสิบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้ายังไม่ได้ปลุก ยังไม่ได้ปลุกตื่นก็น่าจะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าปลุกตื่นแล้วก็น่าจะลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ ลดเดฟ ตายซะ มาที่ โอ้โห อันนี้ร้อยสิบแล้วเหรอ โอเค ร้อยสิบละ พอก่อน ไม่ค่อยมีเวลาลงนะ เรามาอัพอันนี้ก่อน นี่อย่างที่บอกเนี่ย ตัวเนี้ยเป็นโซตัวละคร โซต่อสู้เสือขาว อย่างตัวอื่นเนี่ย อัพไปเรื่อยๆนะฮะ อัพ อัพ สอง สาม สามดาวของเบียคุยะ ถ้าฝั่งตรงข้ามตายจะได้ฟูรี่แค่ร้อยเจ็ด แต่ถ้าสำหรับเคมปาจิ มันจะเป็นตัวที่พิเศษสำหรับเสือ เสือขาวหน่อย ก็คือจะได้เยอะเลย ได้สูงสุดเลย สามร้อย อัพไปเลย มันก็ถ้าฝั่งตรงข้ามตายแค่หนึ่งสองตัว ก็อาจจะทำให้ได้ฟูรี่เลย แต่สำหรับตัวอื่นก็ยังไม่ได้อะ สักสามสี่ตัวถึงจะได้ทีหนึ่ง เห็นปะ สี่ดาวก็ได้แค่ร้อยยี่สิบแปด อ่า อัพอะไรอีก ก็มีอะไรให้รับ โอเค มีหอให้รับ แล้วก็มี quest ให้รับมั้ง นี่ เมื่อเราผ่านหอ หนึ่งหนึ่งศูนย์ก็จะได้ quest วันนี้ก็จะมาให้ดูแค่นี้ว่าจะได้ เบียคุยะฟรี จากเลเวล หกสิบ น่าจะมีแค่นี้นะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคน บ๊ายบาย